นี่ครับน้ำตกทีลอซูครับสาวๆกำลังขึ้นไปแล้ว น้ำใสจนเขียวครับ นี่ครับพอร้อยพอร้อยโอ้โหนะโอ้โหเขียว นี่ครับปาล์มครับปาล์ม ดูปาล์มโอ้ ครับน้ำตกทีลอซูครับโอ้โหยอดดอยครับสูงมากครับมีใครมาบ้างครับมีใครมาบ้างโอ้โห มาไล่มาไล่โอ้โหนี่ครับน้ำตกทีลอซูครับนี่มาไล่ครับ น้องสร้อยน้องออน ต่างๆเหรอ
ไม่หรอกว่ามันเหมือนกัน ถ่ายรูปรวม
นี่เป็นน้ำตกทีลอซูครับ ดูฝรั่งเต้นไงโอ้โห กระโดดกระโดดกระโดด
เองหาย
นี่ครับเป็นคิวของฝรั่งนะครับฝรั่งต่างชาติ สาวสวยจากประเทศอะไรไม่รู้ ดูครับหุ่นสวยไหมแวบ
ฝรั่งคิดนานนะอรพันธ์ไม่ต้องคิดนานแต่กลัวเปียก ไอออนไม่ต้องคิดนานแต่ไอออนกลัวเปียก
น้องอ่อนเด้อ
แล้วขึ้นไปทำไมล่ะ ถ่ายรูป
น้องออนไปด้วยน้องออน ทีลอซูครับทีลอซู
ตรงนี้มันไม่ตกแล้วเนี่ยให้ถามพี่ลงมาแล้วนะ
ครับบรรยากาศน้ำตกทีลอซูไอ้ตรงนี้ก็สวยดี
ต้องนั่งยองๆ
อ่า
น่าโดดมากเลยอ่ะ มันไม่น่ากลัวเหมือนนี่นะ ไม่ต้องสะพาน
คนนำทีมก็พอร้ายคนนำทีมอะไรครับ ไปไหนมา ทำงานมา นี่ครับเดินทางมาจากทำงานครับ เลตะคุเลตะคุ ดูเหนื่อยแปลกเป้
แบกเป้มาหนักมากเลย
ที่ไหนครับอ้าวที่เราสู้เลตะคุครับโอ้ นี่เป็นต้นยางครับ ต้นยางยางใหญ่ยางเล็กโอ้โห ยาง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 โอ้โห นี่เป็นที่พัก
เราต่อไปมาทริปนี้นะต้องเตรียมปิกนิกต่อเลยไม่ต้องรีบกลับอ่ะ
เนี่ย
คนมาอุ้มผางให้รางวัลเลย